แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฝั่งนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับและที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกกดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับรวมก็มีอะไรที่แบบโคตรสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ พูดจาดีหน่อยจิตใจโฟและภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วก็ อ่อนโยนนิดนึงแล้วดวงคุณจะแบบมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับ เป็นไงกันบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ปังแบบสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับขอไปแค่คุณ ใจเย็นหน่อยครับ พูดจาดีนิดนึงจิตใจโฟหน่อยแล้วคุณจะดวงที่ฟังแบบสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3มานะครับเป็นไงกันบ้างครับดวงก็มันก็มีอะไรที่พอได้เหมือนกันนะครับขอไปให้คุณ อดทนทำงานหนักนิดนึง ขยันหน่อยแล้วก็มีความผู้นำนิดนึงแล้วดูคุณจะบางแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนที่สุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ดวงไพ่ ชุดที่2เด็ดสุดนะครับเพราะอัตราให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับกดใจนะครับกดแชร์กดชมกันรายการโปรดกดเปย์ของอาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตาม ช่องอาจารย์สักนิดนึงมากันนะครับทุกคนก็มานี่ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์ จีรพัชกรหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ